ได้ทิ้งภารกิจเครื่องกังวลมาบวชแล้วก็ต้องตั้งใจบวชให้ดีนะลูกนะ บวชแล้วที่จะได้หกสิบสี่กัปมันได้ตรงนี้นะ ได้ตรงที่บำเพ็ญสมณธรรม เจริญศีลสมาธิปัญญา อย่างนี้จึงจะได้นะจ๊ะ ไม่ใช่ถ้าบวชแล้วเช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดดึกสงัดซัดมาม่าอย่างนี้นะ นอกจากจะไม่ได้หกสิบสี่กัปแล้วยัง เป็นหนี้ญาติโยมด้วย เพราะไม่ได้ทำมาหากินให้ญาติโยมเขาเลี้ยงน่ะ เขาต้องการให้มีกำลังเอาไปทำความเพียรทำปฏิภาณให้แจ้ง แต่ตัวไม่เอาไปทำอย่างนั้นไปเช้าเอนเพนนอนอย่างเงี้ยพระนั่งไม่ค่อยมีมีแต่พระนอน ปางสายญาติอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆฉะนั้นเขาเรียกว่าอินะบริโภค บริโภคด้วยความเป็นหนี้ แล้วมันเป็นยังไง จะได้ไปเกิดในยุคสังคมเกษตรกรรม นี่ จะไปเกิดในยุคนั้นใช่ ที่ไม่ได้มีรถไถ รถไถก็ไม่มีนะ จะต้องไปช่วยเขาไถนานะ ไปเป็นคาราบาวเลยนะ นี่บัฟฟาโล เพราะเรารับทานข้าวแล้วนี่ เขาให้เอามากำลังมาทำความเพียรปฏิบัติธรรม ทำปฏิบัติให้แจ้งแต่ไปทำอย่างอื่นนี้ ไม่ได้ไม่ใช่มันมีกฎเกณฑ์เข้าบังคับถ้าได้บุญกับบุญมหาศาลเขาเรียกว่าบุญเลิศ <laughs> นี่ <laughs> อืม <laughs> ทำได้บุญเลิศก็รวยเลิศ นี่ไหมจ๊ะ หล่อก็หล่อเลิศ นี่ แต่ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้นี่ ก็ตรงกันข้ามกัน ต้องไปเป็นนั่น คาราบาวให้เขาไถนา แทนอิซูซุ หลายชาติทีเดียวเนี่ย คือพอหมดอายุไขเกิดใหม่ก็เป็นไอ้แบบแบบเดิมมันแหละ มันจะซ้ำๆๆๆกัน คาราบาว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 ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆบัฟฟาโลบัฟฟาโลบัฟฟาโลไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย หลายอายุพวกนี้มันไม่ค่อยยืนอะไร ตายปั๊บเอาเกิดใหม่เอ้ามาเป็นอย่างนี้อีกซ้ำๆๆๆเพราะนั้นเนี่ยบวชแล้วที่จะได้หกสิบสี่กัป ตรงที่บำเพ็ญสมณธรรม ตั้งใจทำพระนิพพานให้แจ้งแม้ไม่แจ้งก็ไม่เป็นไร แต่ความตั้งใจดีและความประพฤติดีพฤติกรรมของเราดีข้อวัดปฏิบัติของเราดี แต่ถ้าได้บรรลุธรรมด้วยอย่างน้อย ได้ดวงธรรมใสๆหรือเห็นพระภายในก็ถึงพระรัตนตรัยในตัว บวชสองชั้นนะไม่ใช่ได้หกสิบสี่กัปแล้วนะ ยาวเลย บุญเป็นอสงไขยอัปปมาณัง ส่งผลกันไปโอ้ยอภพชาติก็ไม่ถ้วนเลย นี่เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะลุงนะ ห้าเก้าศูนย์องค์นั่นแหละ ก็ต้องใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมณธรรม อย่าให้แวบไปในทางโลกแม้แต่นิดเดียว ให้ใจอยู่ตรงกลางเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย หรือพระอริยบุคคล หรือแม้แต่โคตรภูบุคคลใจก็อยู่ตรงกลางเป็นส่วนใหญ่ทีเดียว เห็นพระชัดใสจำตลอดเลย อย่างนั้นเลยจ้ะ ธรรมของสมณะ จะทำให้สงบกายวาจาใจเอง สงัดจากกามและบาปอกุศลธรรม เป็นทางมาแห่งบุญกุศล บวชแม้ช่วงสั้นก็จะมีอานิสงส์ใหญ่ปิดอบายไปสวรรค์ นี่อุทิศบุญให้บรรพบุรุษบุพการีท่านก็จะได้บุญมาก จากเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วเรานับถอยหลังไปนี่ อกสั่นขวัญแขวนทีเดียว ตายนี่เราจะมี เวลาที่ จะอยู่ในเพศสมณะนี่ได้ครองผ้ากาสาวพัส อีกแค่ไม่กี่วัน แล้วหรืออะไรอย่างนั้นเห็นไหมจ๊ะ นี่ไง แล้วก็วันใดที่ใจหยุดนิ่ง ได้เข้าถึงก็จะมีความสุขมาก แล้วจะเข้าใจว่า ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงอยากให้ ทุกคนเข้าถึงธรรม อยากให้ลูกผู้ชายบวชอยากให้พระราหุลบวช ทำไมไม่มอบราชสมบัติให้พระราหุล ซึ่งเป็นพระโอรสแท้ๆมีองค์เดียวด้วย แต่กับประทานการบวชให้ และศิลปศาสตร์สิบแปดประการในยุคนั้นก็มีอยู่ แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เรียน กลับมาบวชอย่างนี้ นี่ให้นิพพานสมบัติ กับพระราหุลแสดงว่าเพศสมณะนี้ เป็นเพศที่ อุดมสูงสุด ผ้ากาสาพัดนี้เป็นผ้าชุดสุดท้ายผืนสุดท้าย ชีวิตในสังสารวัฏ ภพสุดท้ายชุดสุดท้ายชาติสุดท้ายตั้งอยู่ใน เพศสมณะเป็นนักบวชนี่แหละ การตั้งใจทำความเพียรกันให้ดีนะจ๊ะ อีกบุญหนึ่ง